รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาแล้วครับอยู่ด้วยกันครับกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองครับ
เที่ยวมาทอล์ค
บอกทุกเรื่องเที่ยว
เป็นเพลงจ้ะบอกทุกเรื่องจริงๆจ้ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่การจ้า
ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็บอกทุกเรื่องเที่ยวจ้ะ
นะฮะ บอกทุกเรื่องเที่ยวครับเพราะว่าอย่างน้อยเราเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันอย่างแรกอย่างที่สองทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราได้ไปเที่ยว
เออ เออ สาม
อย่างที่สามเนี่ยเราต้องเตรียมตัวให้ดีนี
เออพูดจาดีแล้วเตรี่ยมยังเราจะไปเที่ยว
ยังไม่ ค่อยเท่าไหร่เลยทีเดียว
ไม่ต้องเราต้องเตรียมนะแมนเพราะว่าเดี๋ยวพอหมดโควิดปุ๊บเราก็สะบัดผ้าเลย
นี่
เก็บผ้าผ่อนไปเซิร์ฟไปแซฟอะไรก็ว่าไปไปเดินเขา
ครับ เอ อขอให้ได้ออกไปแล้วกันขอให้ได้ออกไปแล้วกันเราต้องเตรียมตัวให้ดี
เออ เตรียมตัวยังอ่ะ
เตรียมตัวแล้วต้องเตรียมตาด้วยไหม
เอาเตรียมสิคราวที่แล้วเขาบอกจำไม่ได้เหรอว่าแบบตาแกเนี่ย
อันนี้ ใช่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 
เพราะฉะนั้นเราต้องเขาเรียกอะไรนะเตรียมตัว
เตรียมดวงตาของเราสุขภาพดวงตาของเราให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากโควิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราออกไปเที่ยวใช่ไหม
นี่เลยดูท่า
พอไปเที่ยวปุ๊บ เราจะได้ใช้ดวงตาของเรานั้นซึมซับบรรยากาศภาพมันสวยงามได้
โอ้ ถ้าเราจะเตรียมตัวอย่างนี้นี่เลยต้องตัวช่วยเลยอาหารเสริมที่จะช่วยให้ ดวงตาของเราเราใส่ใจดวงตาของเรา
ครับ
Clear Vis จะเป็นยังไงถามน้องปอยเลยจ้าสวัสดีค่ะ
เคลียร์วิส สวัสดีครับปอยค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นคนใช้จริงปอยเนี่ยใช้
รับคุณปอย
Clear Vis จริงแล้วก็ จะได้มาแชร์ให้พวกเราฟังว่าใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไง
เคียวิสเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่มีลูทีนซีแซนทีน
ครับ อืม
ในนี้ก็คือเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์กับดวงตาเรามากๆเลยค่ะก็ จุดเริ่มต้นของการทานตัวเคียวิสเนี่ยก็คือ
อืม
เป็นคนที่ทำงานโดยการใช้สายตาหนักมากแล้วก็คิดว่าก็มันก็ตามวัยเดี๋ยวเราก็ซื้อแว่นอะไรอย่างเงี้ยไปพอเราได้ศึกษาข้อมูลเข้ามาจริงๆคือมันไม่ได้นะ
อืม
อืม
คือดวงตาเราสำคัญมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องหาตัวช่วยในการบำรุงสายตาของเรา
อืม
อื
ครับ
ค่ะก็เลยมาเจอตัวนี้
ม อืม
อืม
ก่อนหน้านี้ตาของปอยก็คือเหมือนเรารู้สึกเมื่อยล้าพร่ามัวแล้วก็เหมือนเป็นเห็นภาพซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้
เออ
อืม
กระทั่งบางทีเราทำงานหนักๆเราก็อยากพักสายตาอย่างที่เขาเคยบอกว่าอยากถ้าพักสายตาให้หลับตาลงแล้วหันมองไปทางอื่นแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่การก็คือเราจะมองเห็นจุดดำ
เออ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  เออ อืม
อืม
ๆคือลอยขึ้นมาหรือว่าวูบวาบวูบวาบไปมันทำให้เหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับสายตาของเรา
ครับ ครับ
อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลืยไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเนาะว่าแบบอ๋อมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของหน้าจอประสาทตาเสื่อม
ม อ่า
อ๋อ
อืมแต่ตัวนี้เห็นบอกว่ามาจากญี่ปุ่นอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือตัว เคียวิสของเราอะค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ครับ
ที่ด้วยการที่เลือกเลยว่าเฮ้ยอันนี้แหละดีที่สุดแล้วสำหรับเราและอย่างหนึ่งแคปซูลของเขานะคะก็คือเป็นแคปซูลลิแคปเป็นนวัตกรรมใหม่ไม่เคยได้ยินใช่ไหม
เออ
อืม
คือปกติแล้วอะคือด้วยความที่เขาเป็นน้ำมันเนาะเป็นน้ำทีเนี้ยปกติที่เราจะเจอก็คือเป็นแคปซูล softgel อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่
อืมอืม
อมันดูดซึมอ่ะมันจะดูดซึมแล้วนำสารนั้นมาใช้ได้แค่ประมาณ 40%
เอ้าเหรอครับ
อ่า
ซึ่งเราก็แบบอ้าวมันได้แค่นั้น
และอันนี้อ่ะ
อันเนี้ยดูดซึมได้ถึง 90%
อ๋อ
คือ
90%
ใช้ได้เลย
เออ
ครับ
เออแต่ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุได้ไหมเพราะว่าพ่อแม่พี่อ่ะ
ดีเลยค่ะพี่การ
เขาแบบ 80 ไงแล้วตาเริ่มแบบนึกออกไหมคนแก่
ใช่
ใช่ใช่
ดีเลยค่ะผู้สูงอายุใช้ได้ค่ะ วัยทำงานใช้ก็ดีดีมากๆแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ก็ช่วยได้
อ๋
ค่ะ
ครับ
ใช่ปอจะบอกว่าอาหารเสริมอะค่ะเราไม่ต้องให้มันแสดงอาการ
อ อืม
อืม
เราสามารถป้องกันได้ก่อน
อืม
ไม่ต้องแบบรอให้มันเกิดอาการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือป้องกันไว้ดีกว่า
คือนั่นหมายถึงว่าตาคุณจะดูดีขึ้นกว่าเดิมในเมื่อมีสุขภาพที่ดีขึ้น
อื ม อืม
และคนที่พบเจอคุณน่ะเขาก็จะแบบรู้สึก
เออไอ้นี่น่าคุยเนาะอะไร
เออ nice ขึ้น
ใช
เออ
อย่างเงี้ยใช่
่
ใช่นี่จริงๆ
ไหมเออมันมองเราดีๆมองเออ
ไม่ใช่มาแล้วตาโลยแบบ
ไม่พร้อมดีลงานค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบคือแบบตาแบบโลยแล้วมันดูไม่ดีอ่ะจริง
เออปอยแต่ทีนี้ไอ้การกินเนี้ยเรากินวันละแคปซูลหรือว่ามากกว่านั้นหรืออะไรยังไง
วันละ1แคปซูล
อืม
ๆครับ
ก็เพียงพอแล้วเพราะว่า
พอแล้ว
เขาวิจัยมาแล้วว่าใน1แคปซูลน่ะมีลูทีน
ครับ
อืม
ซีซันทีนในปริมาณเท่านี้มันเพียงพอแล้ว
อืม
อืม
ใช่
อืม
แล้วตอนไหนควรจะกิน
ตัวนี้ค่ะก็ทานหลังอาหารเช้า
อืมอ่ะวันนี้ได้รู้แล้วว่า
อืม ครับ
ท้ายที่สุดแล้วแมนควรจะเป็นคนแรก
มาก
<laughs> ใช้บริการวิสเคลียร์วิสอะไรอย่างงี้
ๆนะฮะขอบคุณมากเลยครับคุณปอยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ที่มาบอกกันครับข
ด้วยความยินดีค่
ะขอบคุณค่ะ
อบคุณครับ
ะ
แต่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ
อ่ะ ช่วงหน้า ไปซี่ไปซี่วันนี้จะพาไปแบบ exotic มากๆ
Exotic ที่ไหนฮะ
exotic มากๆที่ Beirut ประเทศ Lebanon
แจ๋วเลยนะครับนะฮะจะเป็นยังไงติดตามแล้วกันครับ
เออ
สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
กลับมาอีกหนึ่งช่วงนะครับของรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองครับเรากำลังจะได้ไปเที่ยวที่
อืม
Lebanon
Lebanon นี้เป็นประเทศหนึ่งซึ่งพี่อยากไปมานานนานจำได้ว่าความอยากครั้งแรกเลยตอนนั้นตอนที่
ครับ
plan ไปเที่ยวซีเรีย
เออ
ซีเรียกับ Lebanon ติดกันแต่ตอนนั้นพี่ยังเป็นพนักงานประจำอยู่ยังเป็นนักข่าวอยู่ตอนนั้นก็แบบเวลาพักร้อนเราก็มีจำกัดเราก็เที่ยวได้เฉพาะซีเรียแล้วก็แบบข้ามไปนิดเดียวก็คือ
ครับ อ๋อ
Lebanon แล้วอยากไปมากแต่แบบเวลาพักร้อนไม่พอเราก็ต้องแบบตัดใจไป
เออ
Lebanon เนี่ย ประเทศที่มีกฎแปลกๆคือมันต้องให้เป็นนักท่องเที่ยว8คนขึ้นไปถึงจะออกเป็น tourist visa ให้
8คนขึ้นไป
8 คนขึ้นไปอ๋อแต่พูดเรื่องวีซ่าแต่ถ้าคนอยากจะไปเดี่ยวๆไม่ต้อง8คนน่ะ
เออ
สามารถส่งเล่มไปทำวีซ่าที่อินเดีย
โอ้โห
อย่างนั้นอ่ะเขาออกวีซ่าให้แต่คุณต้องส่งเล่มส่งเงินค่าวีซ่าไปอะไรอย่างนี้ตอนนั้นไปทริปก่อนแกรนด์คอเคซัสครั้งแรกเลยที่เป็น
เดี๋ยว
fam trip
เออ
แล้วก็ไปแล้วมีคนหนึ่งพี่ถามบนรถบัสว่า นี่ที่ไหนคะที่คุณการอยากไปแล้วไม่ได้ไป
เออ
พี่ก็พูดขึ้นว่า อ๋อมี Lebanon เราอยู่หน้ารถบัสเราพูดมี Lebanon พยายามมาหลายปีแล้วแต่มันต้อง8คนขึ้นไปทุกคนยกมือไว้ ไปสิไปสิเขาจะไปด้วยไปด้วยปรากฏท้ายที่สุดไปได้ ก็ไปกันเนี่ยบรรจุกันไปหลายคนพี่ยอก็ไปหลายๆคนไปกับ
เออ เออ
Go Together Travel
ครับปีนี้ไปเมื่อไหร่
ปีนี้จริงๆจะไปช่วงเมษาไงสงกรานต์ 12 ถึง
อ๋อใช
19 ที่ผ่านมาเสร็จแล้วก็เกิด
่ เบรกขึ้นมา
มหกรรม
มหากรรมโควิด -19
ก็เลยไม่รู้จะเราณขณะนี้เราเลื่อนไปช่วงปลายตุลาถ้ายังไปได้ก็ไป
เออ
อะไรอย่างนี้มาดูกันว่าความน่าเที่ยวของ
ครับ
Lebanon ทำไมถึงน่าเที่ยว
ใช่
นี่คือหนึ่งในอู่อารยธรรมของโลกคุณลอง search ขึ้นมาว่าเมืองเก่าแก่ที่สุดของโลกอ่ะ
อืมอืม
มีที่ไหนบ้าง
อืม
มันจะมีชื่อ Beirut มีไซดอนมีไทยเป็นเมืองเก่าแก่ระดับที่แบบหลายพันปี
อืม
มาอยู่ในกลุ่มนี้ดังนั้น Lebanon เป็นประเทศที่มีเมืองเก่าแก่ที่สุดของโลกเยอะแยะมากมาย
อืม อันนี้ก็อีกหนึ่งในนั้น
มันก็ ใช่อย่าง Beirut เป็นเมืองหลวงของ Lebanon วันนี้เราพาเที่ยว Beirut ก่อนเป็นเมืองที่อายุ 5,000 กว่าปี
5,000กว่าปี
ถูก 5,000 กว่าปีคือแบบเป็นเมืองที่ เมืองหลวงที่เก่าแก่มากความน่าสนใจเสน่ห์ของ Lebanon อยู่ที่ เนี่ยถ้าลองไปที่พิพิธภัณฑ์สถานพิพิธภัณฑ์แห่งชาติก็จะรู้เลยว่าเรื่องราวความเป็นมาของ Lebanon เนี้ยน่าสนใจมากมีพวกฟินิเชียนเข้ามาฟินิเชียนคืออะไรรู้ไหม
อืม โอ้อันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลย
กลุ่มคนที่แบบค้าขายทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เก่งเก่งเรื่องการค้าขายประเทศที่อยู่ติดริมเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยฟินิเชียนคือพวกที่มาตั้งรกรากอยู่ที่ Lebanon
อ่า อ่าอ่า
ตั้งแต่แบบโอ้โหยุคอดีตกาล
ครับ
ก็เขาจะค้าขายที่ไหนริมนี้เลยไปพวกไซปรัสมั่งไปตูนิเซีย
อืม
แต่หลักๆเนี่ยอยู่ที่ Lebanon ดังนั้นเนี่ยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะบอกเรื่องราวในอดีต
อืม
ของตัว Lebanon ของพวกฟินิเชียนบนพิพิธภัณฑ์2ชั้นเนี่ยก็จะมีห้องหับต่างๆรวมถึงไฮไลท์ก็คือห้องที่อะไรอย่าง
มัมมี่
ใช่แต่บน2ชั้นนี้จะเก็บแบบพวกรูปปั้นเครื่องชามรามไห
อ่าฮะ
โลงศพมีซากของ สมัยก่อนที่เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่
อ่าเป็นกระดูกโครงกระดูก
อะไรอย่างงี้ เนี่ยก็คือเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้จักประวัติศาสตร์ของ
อ๋อเนี่ย
Lebanon ลองเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ซึ่งน่าสนใจมากเพราะอะไรรู้ป่ะ Lebanon เป็นประเทศที่เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อน
อืม
ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสหลังสงครามโลกเนี่ยอยู่ 20 กว่าปีดังนั้นเนี่ยมรดกตกทอดก็จะเป็นมาจากฝรั่งเศสเยอะทุกวันนี้เนี่ยคน Lebanon ก็ยังกินครัวซองพูดภาษาฝรั่งเศส
อืม อ้าวเหรอ
พูดภาษาฝรั่งเศสเขาก็เลยเรียก Beirut ว่าเป็น ปารีสแห่งตะวันออกกลาง
แล้วภาษาหลักได้เขา
มูดเดินเข้าไปเขาก็ใช้สองภาษาไง ภาษาอาหรับควบคู่กับ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส คือฝรั่งเศสก็จะเป็นภาษาหลักเลยในชีวิตประจำวันในภาษาราชเวลาไปทำงานปุ๊บอะไรอย่างนี้ หุยมันเป็นประเทศที่สนุกมากพี่ว่าทุกวันนี้เราไปเราจะเห็นเขาจะเป็น Green Line Green Line คืออะไรคือแบ่งระหว่าง คริสต์อยู่ฝั่งหนึ่งอิสลามอยู่ฝั่งหนึ่ง
มีแบ่งชัดเจน
แบ่งชัดเจนเพราะว่าช่วงปี1900หลังจากยุคฝรั่งเศสใช่ไหม
เออ
Lebanon กลายเป็นประเทศที่เฟื่องฟูที่สุดในย่านนั้นเป็นอู้ฟู่เป็นย่านเป็นเขาเรียกอะไรนะศูนย์กลางการค้าการขายอุตสาหกรรม
ครับ
อันนี้เป็นฐานที่มั่นของพวกฮิสบัลเลาะห์นะ
ฮิสบัลลอฮ์เออเออ
ที่เราเข้าไปเนี่ยนักท่องเที่ยวปกติไม่เข้าไปเป็นย่านที่ยังเสี่ยงอยู่
เออ
เขาก็จะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเราเข้าไปอาจจะมีตูมตามได้ปี 1975 ไล่ไปประมาณ10กว่าปีเป็นช่วงที่แบบว่าเกิดสงครามกลางเมืองก็คือ แบ่งกันเลยคริสต์จะมายุ่งก็ตีกันตีกันจนมี green line ที่ต้องแบ่ง
เออ เออเอ อ
ฝั่งนี้ฝั่งอิสลามฝั่งนี้ฝั่งคริสต์อะไรอย่างนี้ใช่
เออ คริส ไปชัดเจน
ก็โอ้โหก็ต่อสู้กันมาจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้หลังจากสงครามยุติแล้ว
เออ
เขาก็มีกฎว่าเอางี้สิในเมื่อ Lebanon เป็นประเทศที่มีคริสต์รอยกระสุนเต็มเลยเห็นไหมคริสต์กับอิสลามเท่าๆกัน
อืม
กฎของเราคือประธานาธิบดีของประเทศจะต้องเป็นคนคริสต์ นายกรัฐมนตรีต้องเป็นอิสลามนิกายซุนนีประธานรัฐสภาเป็นอิสลามนิกายชีอะห์
ขนาดนั้น เออ
คือต้องแบ่งกันชัดเจนเพราะมัน 50-50ไงมันเป็นประเทศที่แบบว่าคน
เออ เออ
นึกออกไหมคือปกติอะประเทศใน Middle East อะ
เออ
อิสลามคืออิสลามเลย
ถูกต้อง
อิสลามคืออิสลามก็แต่อันเนี้ยคือครึ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราไปเดินเที่ยวถนนฮัมล่ากันก่อนฮัมล่าเหมือนอะไรเป็นเหมือนถนนสายกลางที่แบบว่า
ใช่ครับ ครับ
เบิกบานมีคาเฟ่ผับบาร์คาเฟ่ช้อปปิ้ง
อืม
นักท่องเที่ยวก็จะไปพักกันย่านนี้มีโรงแรมกลางคืนนี่โอ้โหมีถนนสายผับอ่ะ
อื ม อืม
ตืดตืดกันอะไรอย่างงี้ใครอยากเห็นความคึกคักชีวิตชีวามาฮัมร่าเลย
อ่าถูกทางนี้ผมถูกทางถูกทาง
อ่า มีตลาดมี flea market
ครบเลยนะผมว่ามันได้ feel เลยนะว่าทั้งตลาด่เก่าอยู่ด้วยกันของเป็น handmade กับ
ใช เอ อ
ที่แบบดูใหม่ๆหน่อย
สุดถนนฮัมราเป็นอะไร เป็นหนึ่งใน เขาเรียกอะไรนะ โลโก้ของ Beirut ก็คือ Pigeon Rock อ่า
พีเจน หินนกพิราบอ่ะ
ใช่ ก็คือนี่เลยเดี๋ยวไปเดินเดินสุดทางของถนน เพราะว่าอย่าลืมว่า Lebanon เป็นประเทศที่อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมก็จะมีหินเนี้ยเป็นเหมือนแบบ
เออ ครับ ทำไมเรียกว่าพีเจียนร็อกอ่ะ
ตอนเย็น ที่
นกพิราบไปอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ตอนเย็นคนก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้
พระอาทิตย์ตกกันที่นี่แล้วก็จะมีเรือลอดช่องระหว่าง
เรือลอดถ้าอากาศดีนะ ก็จะมีบริการเรือพาลอดตรงนี้แต่ตอนเย็นๆเนี่ยไอ้ริมถนนตรงเนี้ย
เออ
มันจะเป็นคาเฟ่ให้นั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกมีคนวิ่งออกกำลังกายมีอะไรอย่างนี้แบบเยอะแยะมากมายก็เรียกว่า
เออ
เอาว่าตอนเย็นๆต้องมาอยู่ตรงนี้
โอ้โห พระอาทิตย์ฝั่งนู้นเขาสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ผู้คนจะต้องมาสุมทุมกันตรงนี้ตรงไอ้นี่เพราะว่าเพื่อมารอดู
เออ ดี
คือใครที่ไปนะ ถ้าทัวร์เขาจะชอบพาไปตอนกลางวัน คือแต่เราอ่ะถ้าเป็นเราอ่ะ
เออ
มาตอนเย็นๆอ่ะมันรอดู
เออ
sunset อ่ะบรรยากาศมันดีกว่ากันเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือแค่อยากจะล่องเรืออะไรอย่างงี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูมุมอื่นๆข
ครับ ครับ ได้สิ
อง Lebanon กันต่อว่ามีที่ไหนบ้าง
อยากเห็นเหมือนกันครับแต่ว่าเบรกก่อนครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันฮะกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา
ของ Beirut
หงษ์ทองครับ
โอ้โหร้อนๆแบบนี้เนี่ยบ่ายๆอยากจะได้กาแฟเย็นสักแก้วหนึ่งเดี๋ยวนี้อยู่บ้านก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะไม่เชื่อถามน้องเทรนดูเลย
ใช่เลยค่ะพี่การวันนี้เทนมีมินิเม็กซ์เบลล่ามาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟสำหรับในบ้านใช้ง่ายมากเลยนะคะ แค่ดึงก้านชงออกมาแล้วก็ใส่กาแฟบดแล้วแต้มนิดนึงแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะคะ
อ่า
กดปุ่มออกมาปุ๊บก็จะได้เอสเปรสโซ่ออกมา
อ่า
ง่ายมากๆเลย และถ้าพี่การอยากทานเย็นนะคะก็เอาเอสเปรสโซ่ใส่น้ำแข็งนะคะ
ค่ะ อ่า ใส่ อืม
แล้วก็เติมนมลงไปใส่น้ำเชื่อมนิดนึง
อืม อืม
จบเลยค่ะ ได้กาแฟเย็นออกมา
กาแฟเย็นเลยโอ้โหสบายอ่ะเนาะเดี๋ยวนี้อยู่บ้านก็มีกาแฟเย็นได้ค่ะ
ใช่ค่ะ สบาย ใช่ค่ะ ปลอดภัยด้วยอร่อยเองด้วย
ค่ะ เครื่องชงกาแฟมินิเม็กซ์เบลล่าปกติราคา 4,290 บาท ลดพิเศษเหลือ 3,650 บาท สำหรับ 30 ท่านแรก โทรด่วนตอนนี้ที่ 0923519146 หรือ Line @KanClub สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย
กลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับของรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองครับเรายังคงอยู่ที่ Beirut นะฮะประเทศ Lebanon นะครับผมไปเที่ยวไหน่ต่อดีพี่การ
Lebanon ใช โอ้ยมีหลายที่ Beirut เนี่ย นอกจากเราไปมันจะเป็นผสมผสานเนาะความที่แม้กระทั่งคนยังเป็นคริสต์ครึ่งหนึ่งอิสลามครึ่งหนึ่งดังนั้นแน่นอนในเขตตัวเมืองเนี่ยตรงมาร์ตี้สแควร์เราจะเดินรอบๆเราจะเห็นเลยว่าเขามีทั้งโบสถ์ทั้งสุเหร่า
อืม อืม อืมอันนี้ไม่เขียน
คืออย่างนี้ตึกส่วนใหญ่ ใน Lebanon ใน Beirut เนี่ย
ครับครับ
เขายังอยากทิ้งเอาไว้ให้คนเห็นถึงความไม่งดงามของสงคราม
ร่องรอยต่างๆ
ก็เลยยังเก็บไอ้ตึกที่มันแบบโดนช่วงสงครามรอยกระสุนยังมีอยู่เต็มพืชไปหมดอะไรอย่างนี้เนี่ย
กระสุนทั้งหลาย เออเออ
ก็จะมีมัสยิดอะไรนะโมฮัมหมัดอ
เอามิน
ัลมินมัสยิดนี้มีแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากอะไรรู้ป่ะเอาให้นึกถึงดูแล้วนึกถึงที่ไหน
อะไรฮะ ตุรกี
เอ้ย Blue Mosque
ใช่บลูมอสที่ตุรกี
เขามีแรงบันดาลใจมาจาก Blue Mosque ก็เลยเหมือนยกมาสร้างที่ Beirut ด้วย
เออ
ก็เรียกว่าเหมือนกันอะไรนะ ทั้งบรรยากาศทั้งการก่อสร้างต่างๆนานา
ใช่
chandelier พรม ความโอ่อ่าความอลังการก็คือเหมือนยก
อลังการ
Blue Mosque มา
ยิ่งใหญ่ โอ้โห
ใช่แต่มันมีความมีเสน่ห์ของประเทศนี้ของเมืองนี้มันอยู่ตรงนี้เนาะเราเดินละจากมัสยิดนี่แป๊บหนึ่งด้านหลังเป็นโบสถ์
เออ
นี่คือการอยู่ร่วมกันของคน Lebanon ในสมัยนี้ไงที่แบบอยู่กันได้เป็นเพื่อนกันได้
ทั้งคริสต์และอิสลาม
คริสต์อิสลามเป็นเพื่อนกันได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วรอบๆเนี้ยรอบๆของบริเวณของโบสถ์ของสุเหร่าถ้าเราเดินเลาะไปคราวนี้แหละบรรยากาศของความเป็นปารีสแห่งตะวันออกกลางเริ่มฉายแล้วนี่คือนิชเมสแควร์ทางเดินไปนิชเมสแควร์ก็คือตรงกลางเนี่ยจะมีหอนาฬิกาอยู่ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง
อืม อืม
บรรยากาศรอบๆมันก็จะเป็นเหมือนเราอยู่ในฝรั่งเศส
อืม
เหมือนอยู่ในฝรั่งเศสก็จะมีร้านรวงมีคาเฟ่แหล่งช้อปปิ้งอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลยคนก็จะออกมาเดินกันแบบว่าเนี่ยนี่ตามหาอยู่เขาบอกพี่นานบอกผู้ชาย Lebanon นะแก พี่นานไกด์ไงไกด์ย่าง5ดาวไง
<laughs> เออเออเออ
ผู้ชาย Lebanon นะแกเดินมา10คนหล่อ9ว่างี้
เออเป็นไงจริงไหม
นางบอกงี้นี่ไงเมื่อกี้ไปเดินตามหาตามร้านอยู่มีไหมล่ะ
อ๋อ
มีไหมล่ะแล้วพี่ก็ถามว่าพี่นานแล้วอีกคนนึงอ่ะหล่อ9แล้วอีกคนนึงอ่ะ
<laughs> เออ เออ
โคตรหล่อ
เออนี่
นางทำสิ่งนี้โคตรหล่อเลยแก
<laughs> นึกหน้าออกเลย
แต่จริงๆนี่คือเรื่องจริงผู้ชายผู้หญิงหน้าตาหล่อสวยคมเข้ม
เออ
มีความเป็นแบบยุโรปเพราะคน Lebanon ก็รู้สึกอยู่ตลอดว่าตัวเองอ่ะเป็นยุโรปมากกว่าเป็น
จะมีความคมคม
Middle East
จะมีความคมคม
มีความคมมีความแบบว่าเขาจะคิดอยู่ตลอดเพราะว่าเขาพูดฝรั่งเศสอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ไงเย็นๆบรรยากาศก็จะดีคนออกมาเดินเล่น
ดูสิ เออ เออเออ มีช้อปปิ้งกันครบมีแบรนด์เนมครบเลย
มีคือสมัยนี้แล้วคนอ่ะพอพูดถึง Lebanon อ่ะคนจะชอบคิดว่าโหประเทศมันสงครามเว้ย
เออ
มันต้องแบบโอ้โหน่ากลัวนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเปล่าเลยจริงๆ
เออ
Lebanon แบบมีเสน่ห์โดยเฉพาะ Beirut เนี่ยมีความเก่ามีความหมายบางที่เนี่ยเขาก็ตั้งใจเก็บไว้อย่างนี้เลยนะไอ้ซากกระสุนเอาให้คนรุ่นนี้เห็นเลยว่าเนี่ยสงครามมันไม่ดีเห็นไหมสมัยก่อนแล้วจะมาสู้กันทำไมอะไรอย่างนี้
อืม อืม
สมัยนี้ก็จะตกลงกันง่ายขึ้นแต่อย่างที่ทุกวันนี้เนี่ยก็จะ Lebanon เป็นอีกประเทศหนึ่งในโลกที่ประสบปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สามารถไปเที่ยวได้ไปดูวัฒนธรรมดูเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นหนึ่งในอู่อารยธรรมของโลกเหมือนกัน
อืม นะฮะน่าสนใจมากเลยอ่ะเป็นหนึ่งประเทศที่น่าสนใจอ่ะ
นะ ใช่ก็ใครมีโอกาสลองไปเที่ยวกันเดี๋ยว
เนาะ
Go Together ก็มีถ้าหลังโควิดเนี้ยเราไปกัน
ครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นอู่อารยธรรมของโลกเลยเก่าแก่มาก
จริงๆมันยังมีอีกหลายมุมมากที่ยังไม่ได้พามีย่านท่าเรือมีย่านคนรวยๆที่เขาอยู่กันนะแบบ
เดี๋ยวพาไปดูจริงๆเลย
ฮะ
พาไปดูจริงๆเลย
แมนอยากไปใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอง
เดี๋ยวไปเองอะไรอย่างงี้โอ้คือมันมีอีกหลายที่อะที่แบบเล่าไม่หมดพูดก่อนว่าอยากไปไหม
เออ กว่าที่แบบ อยากไป
บอกพี่ยอก
พี่ยอดครับสวัสดีครับ ขอไปด้วยนะครับ
เพราะว่าพอเดี๋ยวหมดโควิด
เอาไปดิไป
Go Together Travel มีจัดทริปแน่นอนน่าจะเป็นถ้าแบบว่ายังไปได้ก็เป็นเดือนตุลาปลายตุลาเราล็อกวันไว้แล้ว
อ่า ผมสัญญาว่าผมจะเตรียมตัวเองอย่างดีดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี
อืม เออดีมากต้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่างกายให้พร้อม
ให้พร้อมแน่นอนนะครับนะฮะ
เพราะแกเนี่ยใช้ร่างกายเยอะ
ถ้ายังไม่พร้อมมีอะไรเพิ่มให้ผมไหม
มีค่ะคุณคะ
มีอะไรครับผม
ด้านหน้าของเราเลยค่ะรินจือโกะค่ะเป็นอาหารเสริมที่พี่ลองกินก่อนนอนทุกคืนแล้วแบบ
นี่นะ เออ
หลับลึกมากแมน
หลับแบบเขาเรียกว่า deep sleep
Deep sleep
เป็นเรื่องดีมากเลยนะครับเพราะว่าการที่
อืม
deep sleep เนี่ยร่างกายจะซ่อมแซมตัวเอง
เฮ้ยมีวันหนึ่งตื่นมาแล้วนอนหลับลึกหลับยาวตื่นมาพี่พุ่งไปดูกระจกก่อนเลย ไม่น่าเชื่อคุณพระ เหมือนน้องสาวไม่อันนี้เรื่องจริงพอคนมันหลับลึกไงแม่มันได้พักผ่อนแบบเต็มที่
ใช่ มันดีมาก
พี่รู้สึกทีเฮ้ยวันนี้ทำไมมันดูหน้าใสๆจริงๆไม่รู้อุปทานหรือเปล่าแต่เรารู้สึกพอเราพักผ่อนเต็มที่
ใช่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  มันคือเรื่องจริงเพราะว่าระบบในร่างกายของเราเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเกิด deep sleep ใช่ไหมระบบซ่อมแซมร่างกายเขาจะซ่อมเรา
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แค่หลับลึกแมนมีโรคอะไรไหม
ตอนนี้คือไม่ตรวจไม่เจอไง
อ่ะแต่ถ้ามีหรือไม่มีเดี๋ยวต้องถามจากคนนี้เพราะว่าคนนี้น่าจะมีอยู่บ้างแต่ไม่รู้มีหรือเปล่า
ครับ แต่ดูแล้วพี่คนนี้ใช่ไหม
น่าจะมี
พี่กรณ์ใช่ไหม
เราอยู่กับกรณ์ค่ะ
สวัสดีครับพี่กรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้กรณ์เล่า
พี่กรณ์ครับ
ครับ
ก่อนจะเล่าผมถามพี่กรณ์ก่อนเลย
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมเราดูพี่กรณ์พร้อมกันกล้อง
ครับ
insert ได้เลยครับ
เบาหวิว
กล้อง insert เลยครับ
<laughs> เบาหวิว
นะฮะดูพี่กรณ์แล้วปุ๊บผมว่าต้องพกมาแน่นอนไม่
ต้องมีแพ็กเกจใหญ่
ต้องมีต้องพกมาแน่ๆ
เออ
ไปตรวจแล้วไม่เจอครับ
ไม่เจอ
ครับ
ด้วย เขาเรียกว่าน้ำหนักด้วย
ใช่ต้องบอกก่อนกรเนี่ยแชร์กับเราในฐานะที่เป็นคนที่บริโภคจริงกินหลินจือโกะจริงๆ
ขนาดนี้เนี่ยนะ ครับ ไม่มีโรคเหล่านี้เลย
ไม่มีจะมีก็จะเป็นไขมันที่สูงนิดหน่อยไม่เยอะมาก
อ๋ออันนั้นยังไม่เท่าไหร่
อาจจะเป็นตัวช่วยอันนี้ถูกไหม
ถาม ถามพี่กรณ์ว่าทานมานานยัง
ก็ประมาณ2ปีครับ
อืม
2 ปี ดีขึ้นยังไงบ้างพี่
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่เหนื่อยง่าย
อืม
อืม
แล้วก็จะเป็นคนที่หลับไม่สนิท
อืม
ครับ
ตื่นมาก็รู้สึกเพลียเพลียตลอดเวลาอยากจะนอนต่อ
อืม อืม
เออ
ปัจจุบันเนี่ยคือเราหลับลึก
อืม
เออ
ไม่ตื่นมาไม่เพลีย
ครับ
แล้วก็ทำงานเราไม่รู้สึกเหนื่อย
อืม
อืม
ความจำดีขึ้น
อืม
โอ้โหอันนี้ดีเลย
ใช่ครับ คือหลินจือโกะเนี่ยนอกจากจะช่วยในส่วนของความจำ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังช่วยบำรุงสมองบำรุงหลอดเลือด
อืม อืม
ซึ่งคนทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถทานได้
อ
อืม
ผมก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
ืม
อืม
อืมคือจริงๆคนทุกเพศทุกวัย
ตาม ใช่ครับ
ก็วันละเม็ดก่อนนอน
ใช่ครับ
หรืออาหารเช้าก็ได้ใช่ไหมก่อนอาหาร
ใช่ครับ
เออ
เช้า
ใช่ครับ
เหมือนพี่ชอบกินก่อนนอน
อ๋อดีใช่
แล้วมันจะได้หลับลึกหลับยาวเอาเป็นว่าคนที่เป็นเบาหวานความดันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะช่วยได้
เออ เออ
สามารถทานได้ช่วยได้ครับ
คนที่ไขมันในเส้นเลือด
ทานได้ครับ
เยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือยกตัวอย่างเนี่ยที่ผมบอกทุกเพศทุกวัยเนี่ย
อืม
อืม
ยกตัวอย่างเลยคือพี่ตั๊กมยุราที่เป็นพรี
โอ้
อืม
เซนเตอร์
สวย
อืม
ใช่ครับพี่ตั๊กเนี่ยอายุเกือบ70ปีแล้วแต่ยังสวย
strong
strong อยู่
เนาะ
แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่
คงกระพันมาก
โอ้ แกดูแข็งแรงแกดูแบบกระปรี้กระเปร่า
อืม
ครับ
คือการเรียกว่าการเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริง
ใช่พี่ตั๊กก็กินหลินจือโกะ
ก็ทานครับที่ผมทราบว่าทานเนี่ยเพราะผมคุยกับทางบริษัทมา
อ่า
ๆอ่า
ก่อนที่ผมจะทานเนี่ยผมไปขอหาข้อมูลติดต่อพูดคุยกับบริษัท
อ่า
อืม
อ่า
ซึ่งบริษัทบอกว่าพี่ตั๊กเนี่ยถ้าไม่ได้ลองทานแล้วสินค้าดีจริงเนี่ย
อืม
จะไม่รับงานพรีเซนเตอร์
อ่า
โอ้เ
เลย
อ๋อเฮ้ยอันนี้ก็หนึ่งสิ่งเลยนะอันนี้พิสูจได้เลยนะ
ห็นไหมอืมเห็นไหม ใช่ ใช่
อันนี้พิสูจได้เลยนะว่าคือถ้าไม่ดีพี่ตั๊กมยุรา
อืม ไม่รับเป็น
ไม่ยุ่งแน่นอนเขาอยู่มาขนาดนี้
ไม่ยุ่งใช่ ใช
นะครับไม่ยอมเสียชื่อกับอะไรที่แบบ
่ อืม
แวบๆแน่นอน
อืม
นะฮะ
อ่ะแต่วันนี้เอาเป็นว่าเราได้ข้อมูลเลยเนาะใครบ้างควรจะกินกินยังไงเวลาไหนอะไรยังไง
อืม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 
ก็เป็นตัวช่วยนะเป็นอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยได้สำหรับทุกคน
ใช่ ถ้าใครสนใจก็เขาเรียกว่าได้เลย
อืม
นะฮะติดต่อมา
ใช่เดี๋ยวเรามีข้อมูลให้
เออ
ทาง add ไลน์ KanClub มี at ข้างหน้าด้วยนะคะแล้วก็ KanClub อันนี้เป็น Line ID
ใช่ ใช่นะฮะ
นะคะก็อ่ะวันนี้ขอบคุณกรมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณกรณ์ครับขอบคุณครับนะฮะ
ะค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ Go Together Travel มั่นใจได้ถ้าไปกับเรารวมถึงทิพยประกันภัย
และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่สำคัญครับขอบคุณด้วยนะฮะกับสถานที่แห่งนี้ครับที่เรานั้นมาถ่ายทำรายการกันนะครับกับ Classy Coffee นั่นเอง
ค่ะ อ่า
อยู่ระหว่างซอยลาดปลาเค้า48 กับ 50 นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับนะเป็นร้านกาแฟที่มีบรรยากาศแบบสบายๆนะฮะแล้วก็แบบของตกแต่งในร้านนี่เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ อืม
classy
อ่าค่ะ
classy มากจริงๆนะครับนะขอบคุณมากครับ
ใช่ อีกสักครั้งค่ะสำหรับคนที่อยากจะสอบถามข้อมูล Clear w i t นะคะแล้วก็ หลินจือโกะก็ไปสอบถามกันได้ add ไลน์เราก่อน add KanClub มานะคะเรามีคนที่จะคอยบอกว่าใครบ้างอะไรยังไงมันดียังไงอะไรอย่างนี้หรือว่าเบอร์โทรอะไรคะ
อืม อืม 092 ครับ 3519146 นะฮะ 092 351 นะฮะ
อ่า
9146 โทรมาได้ถามได้เลยนะครับ
ใช่แล้วเรามีโปรโมชั่นทุกเดือนด้วย
โอ้เหรอ
อ่า
อันนี้ดีนะฮะ
มีโปรโมชั่นทุกเดือนด้วยต้องลองถามเข้ามาดู
เพิ่มสิ่งดีๆให้กับตัวเราคุณผู้ชมครับ
อืม
ดีกว่านะฮะ อย่ารอเลยแล้วกันนะครับนะคนไทยมักจะบอกว่าไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าเป็นขึ้นมาปุ๊บแล้วคุณจะบอกโอ้โหตอนนั้นทำไมฉันไม่ทำเวลาย้อนกลับไม่ได้
ค่ะ อ่ะ อืม อืม
แต่คุณสามารถทำสิ่งดีๆเหล่านั้นได้วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ฮะเวลาของเราหมดลงแล้วครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับรายการทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง
เที่ยวมาทอล์ค
บอกทุกเรื่องเที่ยวครับไปแล้วครับสวัสดี
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ